สวัสดีเจ้าเพื่อนๆชาว Socialcam วันนี้เบนจะมาแนะนำสครับขัดผิว แล้วก็โลชั่นที่ใช้อยู่เป็นประจำทุกวัน ทำหื้อผิวขาวเนียนนุ่มสุขภาพดี นั่นก็คือตั๋วนี้ ตั๋วนี้นะคะ ตี้ใจ๊อยู่เป็นประจำทุกวันเนาะ สามารถใจ๊ได้ทุกวัน บ่ทำหื้อผิวแห้งเสียนะคะ แล้วก็จ้วยหยังพ่อง ตั๋วนี้จ้วยหื้อผิวขาวกระจ่างใสขึ้น สำหรับผิวสาวๆ ตี้โดนแดด สีผิวหมองคล้ำ อยู่ในห้องแอร์ ผิวแห้งเสีย ผิวแตก สามารถ Scrub Cake แล้วก็โลชั่นตั๋วนี้นะคะ สามารถจ้วยได้เนาะ สำหรับสาวๆ ตี้มีปัญหาเรื่องนี้อยู่นะคะ แล้วก็หลายคนสงสัยว่าสครับตั๋วนี้กับตั๋วเก่ามันต่างกั๋นจาใด ก็คือมันต่างกั๋นแค่แพ็กเกจนะเจ้า แต่ว่าข้างในคุณภาพก็ยังเลิศเหมือนเดิมเนาะ นี่แพ็กเกจเก่า สามารถสั่งซื้อได้ตี้ตั๋วแทนจำหน่ายทุกคนนะคะ สาวๆ ภาคเหนือสามารถสั่งซื้อกับเบนได้เลยเนาะ ตี้ Line noobenzaa NOOBENZAA หนูเบนซ่า สำหรับสาวๆ <laughs> จังหวัดอื่นๆ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ส่งฟรี EMS เนาะ ราคา 1,340 บาทเท่านั้นนะเจ้า อยากมีผิวขาวสุขภาพดีแบบเบนเนาะ ก็ตั๊กมาเลยตี้ Line หนูเบนซ่า สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ